ครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพเจ้า ข้าเจ้าในนามของคณะนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุด ซูซูกิคัพ ปี สองพันสิบสี่ ได้รับ พระราชกรุณาจากพระองค์ ทรงพระราชทานพระกระแสดำรัสให้กำลังใจนักกีฬาทีมชาติไทย และนักกีฬาทีมชาติไทยได้สร้างความสำเร็จ ได้เป็นแชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้ ข้าพุทธเจ้า นักกีฬาทั้งหลาย ขอพระราชทานพระโอกาสขออนุญาตมอบถ้วยชนะเลิศ ให้กับพระองค์เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับประชาชนชาวไทยพะยะค่ะ
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราชขัตติยะ ภูวนัย ดุจลมโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลาเป็นบุญญาสมสง่าบารมีน้อมข้าพระพุทธเจ้าน้อมข้าขออัญชุลีสาธุดีมหาราชา สาธุดีมหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราชขัตติยะ ภูวนัย ดุจลมโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระ ราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลาเป็นบุญญาสมสง่าบารมีน้อมเกล้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลีสาธุดีมหาราชา สาธุดีมหาราชินี โย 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 โย